แดนบรีดเป็นสายพันธุ์ที่เราทาง AMCOVET อะค่ะเป็นผู้ตัวแทนจัดจำหน่าย ก็คือจะเน้นในเรื่องของประสิทธิภาพของตัวสายพันธุ์นะคะ อย่างเรื่องลูกดก หรือว่าเรื่องของperformance ในเรื่องของตัวหมูขุนที่มี ADG FCR ที่ตอบโจทย์กับ เกษตรกรผู้เลี้ยงให้กำไรสูงสุดจากตัวสายพันธุ์เองค่ะ ก็คือเราเน้นให้มันได้เรื่องของเปอร์เซ็นต์ lean แล้วก็เนื้อให้ได้เยอะๆนั่นเองค่ะเพราะคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นตัวเงินเนาะเป็นกำไรของคนเลี้ยงหมูขุนนะคะ ก็เลยทำให้พวกกระดูกหรือโครงสร้างต่างๆเนี่ยมันเล็ก น้ำหนักที่เสียไปมันก็จะน้อยกว่าค่ะ เป็นสายพันธุ์นะคะที่เชื่อว่ามีประสิทธิภาพของตัวสายพันธุ์เนี่ยดีที่สุด ในโลกแล้วนะตอนนี้นะคะในเรื่องของทั้งฝั่งแม่เองก็คือเรื่องของลูกดกเราจะได้ PSY ที่มากขึ้นนะคะแล้วก็ส่งผลมาในเรื่องของตัวคุณภาพซากด้วยนะคะ ADG ที่โตได้ไวโตได้เร็วนะคะแล้วก็ FCR ที่กินอาหารได้น้อยแต่ว่ากลายเป็นเนื้อได้เยอะนะคะทำให้กำไรของผู้เลี้ยงเนี่ยเราสามารถทำกำไรได้มากขึ้นนะคะจากแค่การเปลี่ยน genetic หรือสายพันธุ์ของฟาร์มเราแค่นั้นเองค่ะสามารถติดต่อพนักงาน AMCOVET ในเขตของพื้นที่ของเกษตรกรได้เลยค่ะ ส่วนกลางก็ติดต่อเข้ามาที่เพจ AMCOVET ได้เลยค่ะ